เอาละนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมโนซากิกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษทุกๆคนกันด้วยนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานประจำเนาะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะฮะก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคตอนนี้เรามาอัปเดตอันดับของเรากันดีกว่านะอันดับ Lauriel ของเราตอนนี้อยู่ที่อันดับที่สิบเจ็ดของประเทศนะฮะแต้ม เก้าพันสามร้อย แต้มนะฮะก็อันดับสิบเท่าไหร่วะ เก้าพันเจ็ดร้อย ก็ก็ไม่ห่างเท่าไหร่นะแป๊บเดียวก็น่าจะถึงนะครับผมนะก็น่าจะกลับมาเม็ดส้มในอีกไม่นานนะครับนี่เป็นไงขิงขิงขิงโอเคทุกคนก็น่าเห็นตามปกคลิปและชื่อคลิปกันแล้วนะครับวันนี้เราจะมาโซโล่ Lauriel ตะลุย rank คอนสี่สิบแปดดาวกันนะฮะโอเคมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยฮะโอ้โหแล้วฝั่งนั้นก็เป็นอ้อยป่านะฮะและเจออเลเตอร์ด้วยไงอเลเตอร์โลตันด้วยไงมันจะล็อกขาเราเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าตอนนี้มีซูพีนปนมาด้วยนะฮะ <laughs> คนหนึ่ง <laughs> โอเคฮะก็เข้ามาสู่ในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไปครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นแบบว่าโหมด rank เท่าไหร่นะถ้าถ้าเล่นโหมด rank อะบอกเลยว่าไป ห้าสิบหกสิบ ดาวแล้วนะฮะนี่ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเคเราจะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown กันก่อนนะครับผมไวโอเลตฝั่งนู้นบอกว่า เอฟ ซี Mate ไงครับโอเคตอนนี้เราเจอ เอฟ ซี ด้วยนะฮะว้าวเป็นอะไรที่น่าดีใจมากๆเลยนะฮะมีคนจำเราได้ด้วยนะฮะ <laughs> โอเคแล้วก็เอาปูก่อนนะครับผมเล่น mage พยายามเอาปูให้ได้นะต้นเกมนี่เราจะได้แบบว่ามีตังห้าสิบบาทนะครับนี่ไงห้าสิบสี่บาทเยอะอยู่นะพูดไปเล่นไปนะครับโอเคเราก็เหมือนเขาจะจบบนนะฮะพิมพ์บอกหน่อยไหมไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวเรารอรับเว็บกลางกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปลงล่างนะฮะแต่ว่าพยายามอย่าอย่าเล่นลึกนะเหมือนเมื่อกี้เดินไปลึกถ้าอ้อยโหดมานี่ตายได้เลยเนี่ยโอเคแล้วก็ลงไปช่วยล่างกันก่อนนะครับผมพยายามสังเกต creep ของเราด้วยนะครับ creep กลางนะเอ้ยแล้วตรงนี้เราได้ first blood ไปเลยนะฮะโอเค creep กลางมาแล้วเรากลับกลางฮะเราจะเดินมาถึงแล้วมันก็จะชนกันหรือเปล่าไม่ชนโอเคแล้วก็เคลียร์ไปเลยฮะเหมือนอเลเตอร์เขาน่าจะเดินมานะครับผมป่ากับออฟก็น่าจะลงมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้เอ้ยนี่ไงป่ามาเราเล่นล่างดีกว่านะครับผมพยายามทำเลน carry นะถ้า carry เกิดเราก็เล่นง่ายนะครับแต่ว่าเขาจะมาหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหเอาเลยเหรอเอ้ยเราพุ่งวืดเราพุ่งวืดเพื่อนโอเคยังได้อยู่ไอ้อ้อยโหนมาจังหวะนี้ ulti เลยนะครับผมเราไม่ต้องกัก ulti อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอเลเตอร์เขายังไม่สี่นะเพราะว่าเขาเคลียร์ wave ช้ากว่าเราเอ้ยแล้วอ้อยโหนมาจังหวะนี้เรายังได้อยู่เรายังได้อยู่แต่ว่าแต่ว่าเราพุ่งไม่โดนนะซีเรียลลงเราอยู่เออบอกเลยฮะลอเรียลไม่ใช่ตัวต้นเกมนะครับที่จะไปแบบว่าบูบาอย่างนั้น <laughs> แต่ถ้ามี buff ฟ้าก็ว่าไปอย่างเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเรา จ้องจ้องมองมองอเลเตอร์ เหมือนอ้อยจะอยู่นะ ถ้าเขาจับเราซวยเลยนะ เอ้ย อ้อยเขาอยู่ล่างว่ะ แต่ว่าปูเกิดฮะ ฟาร์มไปก่อนนะครับผม เราไม่ใช่ตัวต้นเกมนะ ที่จะไปเล่นแบบโบ๊ะบะไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> เราต้องฟาร์มไปก่อนเลยฮะ รอมีของนิดหน่อย เอ้ย อ้อย อือหือ จังหวะนี้ต้อง ulti แล้วถอยออกมาก่อนนะครับผม ไม่งั้นอเลเตอร์จะล็อกคอเราฮะ ถ้าล็อกคอนี่เรียบร้อยเลยนะ จะบอกไว้ให้ อ้อยก็อยู่เนี่ย โอเค คีล่าอยู่นะ เราเดินแหลมได้ ปึ๊บ โอเค เขาไปนู่นแล้ว เอาเปล่า ตรงนี้ จะเอาหรือเปล่า อยากได้หรือเปล่า คีล่า มีพันหินหรือเปล่า น่า เรียบร้อย <laughs> อ้อยได้เหมือนเดิม เหมือนข้างบนจะมีประเด็นกันนะครับผม ซีเนียร์วาร์ปลงทันอยู่ ซีเนียร์วาร์ปมาทันอยู่ เรามารับแล้วเพื่อน ตายก่อนเลยฟอเรน โอเค แอซิดอีกแล้ว เอา mage ก่อนแล้วกัน เฮ้ย อ้อย อ้อยตายแล้ว โอเค อเลเตอร์จะไปไหนแล้วจ้า คิวแรกของพี่มาแล้วจ้ะ <laughs> ไอ้เหี้ย assist ไปหกแล้ว เฮ้ย assist เราจะเยอะไปไหนวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะ เราเน้นทีมแบกไม่ใช่เน้นแบกทีมฮะ <laughs> โอเคฮะ แล้วก็ เดี๋ยวรับ wave กลางไปก่อนนะครับผม อเลเตอร์เขาน่าจะมากลางนะ กับอ้อย หรือเปล่า ไม่รู้ฮะ แต่ว่าจังหวะนี้เห็นอเลเตอร์มาแล้ว อ้อยน่าจะอยู่ในป่าฟาร์มฟ้าอยู่นี่ฮะ เหมือนข้างบนเขาจะเดือดกันอีกแล้ว เขาจะเดือดกันอีกแล้วนะฮะ เราขึ้นไปแจมหน่อยไหม เลน carry น่าจะปล่อย เพราะว่า carry น่าจะ chill อยู่ โอเค ฟอร์เรนไปนู่นแล้ว เฮ้ย แล้วจังหวะนี้ โอเค เรียบร้อยฮะ ลัมเบอร์ เฮ้ย ไม่ใช่ลัมเบอร์ นัมเบอร์โตโร่ <laughs> มองยังไงเป็นลัมเบอร์เนี่ย เดี๋ยว mage เขาจะมากลางนะ แต่ไม่รู้ว่าอ้อยเขาจะไปไหนต่อ เรารอบึ้มบั้ม mage ก่อน เอ้ย อ้อยเขาอยู่บนนะฮะ ถ้า mage มาบอกเลยว่า mage ตาย ตายอย่างเดียวนะครับผม มาอย่างนี้บอกเลยว่ายังไงก็ตาย เอ้ย โอเค กลับคำก็ได้ ไม่ตาย <laughs> มันมี flicker อ่ะ โอ้โห ถ้าไม่มี flick นะ ถ้านายไม่มี flick เราบอกเลยว่านายลงไปคุยกับรากมะม่วงแน่นอน ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ สิบสองต่อสามนะฮะ คือแบบว่าเกมนำเวอร์นะครับ เอา dark ก่อนไหม mana เราจะหมดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ต้องกลับไปรีฮะ โอลาด โอลาดสับไปแล้วจังหวะนี้ มันจะจับฮะ มันจะจับ มันจะจับหรือเปล่า มันยังไม่จับ มันยังไม่จับ มันจะไม่จับจริงๆเหรอ เอ้า ตายเลย <laughs> หวงจับเหรอ ฟอเรนไปไหนแล้ว ฟอเรนอยู่นู่น ฟอเรน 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 ตาย ฟอเรนบอกแล้วมึงจะมาเยอะขนาดนี้ฆ่ากูเถอะ <laughs> ข้างล่าง ลืม ลืมไปเลยว่าตานี้มี carry ด้วย เอ้ยเดี๋ยวตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นต่อหรือเปล่าข้างล่างปล่อยแตกฮะไม่ใช่เลนเรา <laughs> พูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ได้ เราต้อง โอเค กลางแรกล่าง ถือว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่แหละ โอเค mana เราเลี้ยวค่อนข้างหมดเร็วนะเราปา skill เล่นมั่วๆนี่แบบแป๊บเดียวหมดอะ mana <laughs> เฮ้ยข้างล่างเรามาแล้วเพื่อน ultimate พร้อมแล้ว เฮ้ยโตโร่มันโดดสวนเลยว่ะเฮ้ยจับดิจับดิไม่จับวะจับสิเฮ้ยมันไม่จับวะ <laughs> คือแบบเดินเอาหน้ามาชนขนาดนี้มึงยังไม่จับอีกเหรอ มันไม่จับหรือมันไม่มีจับวะไม่รู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วฟอร์เรนฟอร์เรนจะเอาหรือเปล่าสตอสตอมาสั่นดิสกอร์ห่างขนาดนี้บอกเลยว่าของพวกนายตามากๆเลยนะ ยากมากที่จะชนะพวกฉันนะ เฮ้ยซีเดียวซีเดียว เฮ้ยไวโอตายปะไม่ตายฮะกิ้งไปนู่นแล้ว mana เราหมดว่ะเพื่อนชิบหายแล้ว mana กู ถอยก่อนไหม ถอยก้อนถอยก้อนถอยก้อน ถอยก้อน mana ไม่มี เขาน่าจะตายเอ้ยนี่ไงแล้วมีใครอยู่ตรงนี้เอ่ย แล้วใครอยู่ตรงนี้เอ่ยจับจับมันจับแล้วเพื่อนมันจับเออกูตาย ต้องต้องดูจังหวะเล่นดีๆนะเพราะว่าถ้าพลาดมานี่บอกเลยว่า โอกาสเกมพีคเผ็ดเลยนะ เอ้ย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  แล้วอยู่ตรงนี้โอ้โหอ้อยเจ็บมากอ้อยไม่ตายครับผม เรากดล้างไปหนึ่งทีแล้วพุ่งไม่โดนแล้วกูลอยอีกแล้วเหรอเนี่ยโตโร่เออตายไปซะไวโอไม่ตายฮะอ้อยก็ไม่ตายมันทำบุญมาจากวัดไหนกันแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้จับซี่จับซี่เพื่อนกูเยอะนะเว้ย โตโร่ ไอ้โดดมันเลยเพื่อนโอ้โหโดดสวยจัดเลยจังหวะนี้อเลเตอร์มันคือมันวางคือ โอ้ยมันโดนมันยกอีกแล้ว โอเค อ้อยโหดมาฮะจังหวะนี้หลบไปแบบดิจิตอลไม่โดนโอ้โหมันโหดไปนู่นแล้ว เอ้ยฟอเรนลำฟอเรนลำอติไม่มีเพื่อน อติไม่มี โอเคยังได้อยู่ คงมั่วๆไปฮะจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยซีเดียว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 โดดเข้าไปทำไมอะลูก <laughs> โอเคฮะถ้าเวลสิบห้าเราก็น่าจะได้ mana เพิ่มนิดนึง ป้อมล่างน่าจะได้สวยงามโอเคมาแล้ว mana มาแล้วอุ้ยอเลเตอร์มี buff ฟ้าจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยกูหิว buff ฟ้า
をする場所じゃありませんよ。
น่าจะยืนอยู่ตรงนี้จริงๆเลย ไม่มีใครอยู่นะตรงนี้ เอ้ยหลบ เอ้ยเอ้ยหลบ เอ้ย โอ้โห เกือบตาย อือหือ ตอนนี้บอกเลยว่า พวกนายน่ะมันแพ้ไปแล้วอะนะ กดยอมเลยก็ได้นะเพื่อนนะพอเล่นพวกนายตายไปแล้วเด้ พวกนายยังจะใจสู้กันอีกเหรอ นายเตรียมแพ้ได้เลย พระเอกของงานมาแล้วมันจับกูแน่นอนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเฮ้ย เฮ้ยพระเอกของงานมาแล้วพระเอกของงานมาแล้ว เฮ้ย ป่าบอกว่าบูเลยเมดโอเคฮะ จัดไปฮะ นายมาให้เราตอน สิบเจ็ด นาทีนี่แบบนายโคตรใจดีเลยเพื่อน ถึงจะเป็นตัวเดียวก็เถอะ แต่นายก็โคตรใจดีมากๆเลย <laughs> โอเคฮะ มันน่าจะจบได้หรือเปล่า เพราะว่าเราไม่กล้าพุ่งเข้าไปมั่วเลยฮะ เพราะว่าฝั่งเขามีอเลสเตอร์นะครับผม โอ้โห แล้วไวโอมันก็ยิงแรงจัด เดี๋ยวผมเอ้ย โอเค อ้อยตายครับ อเลสเตอร์ยังไม่จับนะ พุ่งไปที่โดนจับ โอ้โห แล้ว เฮ้ย มันยิงแรงมากๆเลยว่ะ ต้องออกก่อนสะท้อนแล้วนะฮะจังหวะนี้ อือหือ ไวโอมันกิ้งยิงทีที่แบบเราหน้าระเบิดเลยอะ ไอ้เพื่อนตีบ้าน ตีบ้าน คนจริงตีบ้านสวยงามอะ <laughs> บอกเลยว่าไม่เน้นแบกครับเน้นแจกครับ ตานี้คอนเซ็ปต์ <laughs> ดาวที่สี่สิบเก้าฮะ <laughs> คะแนนอันดับที่สี่ what the fuck เอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอนี่ไงบอกแล้วว่า carry เกิดแล้วก็เล่นง่ายฮะ <laughs> โอเคฮะสำหรับสกอร์เกมนี้ก็ฆ่าไปสี่ตายไปสี่แล้วก็ assist ไปอีกสิบสองนะฮะ assist เยอะมากนะฮะ โอเคฮะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งเชิญมาดิ สำหรับใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฮะซีเนียลเหมือนจะติดใจเลย
นี่ไงเมดมา
นี่ไงเมดมาว่างั้น <laughs>